พูดถึงเรื่องของกลุ่มทุนสีเทา หลายคนก็มองว่าไทย จะเป็นฐานสำหรับการฟอก สำหรับกลุ่มทุนในลักษณะนี้ นะครับ มันก็เลยทำให้คนมองว่าเอ๊ะสรุปเรื่องของ ในตัวประเทศไทยเองนะครับ จะต้องมีการปรับอะไรยังไง พูดคุยกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรขุนค้าครับ ประธานสภาคณาจารย์ และข้าราชการมหาวิทยาลัยพระราชภัฏ ราชนครินทร์นะครับ แล้วก็เป็นอาจารย์คณะรัฐประศาสนศาสตร์ที่นั่นด้วย มาดูกันว่ามุมมองของอาจารย์กับ ทุนสีเทาต่างประเทศ ธุรกิจฟอกขาวในไทยมันเป็นจริงหรือไม่และจะแก้ปัญหายังไง สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับดูเหมือนว่าพูดกันค่อนข้างเยอะสำหรับทุนสีเทาอาจารย์มองยังไงฮะในประเทศไทยฮะ
คือเราต้องมองที่ปัญหาของต้นของปัญหาที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วพวกธุรกิจสีเทาเนี่ยมันจะเติบโตอยู่ได้ก็เพราะประเทศที่การเมืองล้มเหลว
อืม
ระบบราชการอ่อนแอ
อืม
ถ้าสองอย่างเนี่ยมันถ้าการเมืองไม่ล้มเหลวระบบราชการไม่อ่อนแอทุนพวกนี้อยู่ไม่ได้หรอกครับ
อืม
ชื่อมันก็บอกแล้วว่าธุรกิจสีเทามันก็แปลว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
การที่ธุรกิจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอยู่ได้ก็ต้องมีการเจ้าที่รัฐนั่นแหละครับเป็นคนที่หลับตาให้เขาทำได้
อืม อืม
การที่หลับตาให้เขาทำได้ก็ คุณเสกสมท่านผู้ชมก็รู้ว่าประเทศเราเนี่ยถ้ามีเงินมีทองนะครับแล้วเจ้าที่รัฐก็
อืม
หลับหูหลับตาให้มันก็อยู่ได้ที่ผมบอกระบบราชการที่อ่อนแอและก็ระบบการเมืองที่ล้มเหลว
อืม อืม
มันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าทุนพวกนี้ธุรกิจพวกนี้ ถ้าไม่มีคนที่เราพูดกันตรงๆนะครับคุณเสกสมนะ
ครับ
ว่าถ้าไม่มีนักการเมืองที่ช่วยเคลียร์ให้เนี่ย
อืมอืม
ก็อยู่ยาก
อืม
ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุก็คือการเมืองกับระบบราชการ ผมเลยบอกผมกล้าพูดได้เลยว่า ประเทศไทยจะกลายเป็นสวรรค์ของธุรกิจสีเทาครับคุณเสกสมครับ
อืมแต่ว่าคือพอเรายิ่งตรวจยิ่งเจอในเอายกตัวอย่างง่ายๆนะตอนนี้มันกลายเป็นว่าไทยถูกคนอื่นมองไหมฮะว่าเฮ้ยจริงๆ อันเนี้ยน่าจะเป็นประเทศที่ง่ายที่สุดสำหรับการไปฟอกอะไรก็ได้ให้มันขาวๆออกมา
อย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับ
อืม
คุณเสกสมคำถามเมื่อกี้เนี่ยที่คุณเสกสมถามว่า เขามาฟอกประเทศที่เขามองต้นอย่างที่ผมเรียนนะครับ คืออย่างยกตัวอย่างที่มันเกิดขึ้นที่มันแดงขึ้นมาเนี่ยฮะ
อืม
อย่างทุนจีนพวกธุรกิจสีเทาเข้ามาเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าประเทศเราเนี่ยถ้าไปเคลียร์กับพวกเจ้าที่รัฐได้ผู้มีอำนาจได้รัฐได้มันก็อยู่ได้
อืม อืม
โดนจับทีเจ้าที่ของรัฐก็โดนโยกย้ายทีมันไม่ได้ถูกลงโทษทางวินัยมันไม่ได้ดำเนินการจริงจังเจ้าที่รัฐก็ไม่กลัวครับคุณเสกสม
อืม
แต่ที่ผมเกริ่นให้ว่าการเมือง ล้มเหลว ระบบราชการที่อ่อนแอผมจะเท้าความให้ท่านผู้ชมฟังสั้นๆนิดหนึ่ง
ครับ
คือถ้าเราอย่างตำรวจด้วยความเคารพนะครับตำรวจดี
อืม
ก็มีอันนี้เราพูดสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
อย่างตำรวจเนี่ยมันยังมีระบบการซื้อขายตำแหน่งอยู่
อืม
การซื้อขายตำแหน่งเนี่ย ถ้าเราเขาไม่คืนทุนเนี่ย การที่จะได้คืนทุนมันก็ต้องอาศัยธุรกิจพวกนี้แหละครับ
อืม
ถ้าเราทำยังไงให้ได้ให้การเขาเรียกว่าการเติบโตของตำรวจหรือข้าราชการที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเนี่ยเติบโตด้วยระบบคุณธรรม
อืม
และระบบการเมืองที่เข้มแข็ง
อืม
ผมบอกได้เลยว่าธุรกิจสีเทาเติบโตไม่ได้หรอกครับแต่ที่มันเติบโตได้เพราะมันความล้มเหลวของสิ่งเหล่านี้แหละครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมันต้องไปแก้ที่ต้นเหตุไม่ต้องคิดอะไรไกลครับผมถามท่านผู้ชมและคิดตามนะครับ
อืม
พื้นที่ประเทศไทยตรงไหนไม่มีหวยใต้ดินบ้าง
อืม
ผมตั้งคำถาม question mark ไว้
อืม
แล้วเจ้าที่ของรัฐเนี่ยรู้ไหมว่าใครคือเจ้า มือหวยใต้ดินในแต่ละพื้นที่
อืม
แล้วทำไมยังอยู่ได้นี่แหละครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆให้ก็ได้ถ้าเราไม่ทำให้การเมืองเข้มแข็ง
ครับ
ไม่ทำให้ระบบราชการที่มันเข้มแข็ง
อืม
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในสังคมไทยโดยไม่มีวันลบออกได้ครับคุณเสกสมครับ
ครับ ครับอาจารย์ฮะผมสงสัยพร้อมกับบางคนนะครับที่มีการพูดคุยกันว่าคือก่อนหน้านี้ มันก็เงียบๆแต่ว่าพอหลังๆช่วงปลายรัฐบาลช่วงใกล้เลือกตั้งทำไมเรื่องของการจับกลุ่มทุนสีเทาเรื่องของการจับกลุ่มผิดกฎหมายโอ้โหมันผุดเป็นดอกเห็ดอาจารย์มองยังไงฮะเกิดอะไรขึ้นนะ
<laughs> จะว่าบังเอิญหรือจะมันเป็นช่วงที่ปลายรัฐบาล
เออ
มันก็ผูกโยงกันได้
เออ
อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าพรรคแม้กระทั่งพรรคการเมืองเองเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยผมไม่ได้ให้ร้ายใครนะด้วยความเคารพนะครับ
ครับครับ ครับ
บางทีไปหรือแม้กระทั่งนักการเมืองเนี่ยไปรับเงินรับทองเขาเพื่อ
อืม
คือมันจะเอาเงินเหล่านี้ส่วนใหญ่นักการเมืองก็จะเอามาใช้เป็นทุนในการเลือกตั้ง
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
พอใกล้ฤดูการเลือกตั้งมันเป็นธรรมดาว่า มันอาจจะเกี่ยวไม่เกี่ยวข้องเลยทั้ง 100% แต่มันจังหวะมันดีกันพอดีคือว่า
เออเออ
คือเมื่อใกล้เลือกตั้งแล้วมันต้องตัดท่อน้ำเลี้ยง <laughs> บางอย่างที่มันส่งให้กับบางพรรคการเมืองหรือกับนักการเมืองบางคนนะครับ
อืม
มันอาจจะเชื่อมโยงกันได้ครับมันมีส่วนครับและยิ่งปลายสมัยรัฐบาลเนี่ยมันไม่มีใครกลัวใครแล้วทุกอย่างมันต้องออกมาแฉออกมาดิสเครดิตกันแล้ว
ครับ อืม
คือประเทศเราเนี่ยเปิดพรมไปตรงไหนมันก็เจอแหละครับท่านผู้ชมครับ
อืม อืม
ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุครับ
ครับอาจารย์มองว่าถ้าสมมติมันต้องปรับแก้จริงๆเนี่ยมันสามารถแก้ได้ไหมฮะ ทุนสีเทาฟอกขาวในไทยเนี่ยฮะ
ทุกอย่างทำได้หมดถ้าเราทำจริงจัง
อืม
ด้วยความเคารพนะครับ
อืม
ทุกอย่างทำได้หมด เจ้าที่ของรัฐไทยเก่งจะตายรู้หมดแล้วครับตรงไหนผิดกฎหมายเพียงแต่เราจะจับหรือไม่จับ
อืม อืม
ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายจริงๆให้มันศักดิ์สิทธิ์ มันแก้ปัญหาพวกนี้ได้หมดอย่าว่าแต่ทุนสีเทาทุกอย่างที่มันผิดกฎหมายได้หมดปัญหาใหญ่คือเราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ครับ
ต้นเหตุก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับระบบราชการมันอ่อนแอทั้งหมด
อืม
พออ่อนแอมันมีเรื่องคอร์รัปชันเจ้าที่รัฐอย่างคราวก่อนที่ผมคุยกับคุณเสกสม
ครับ
นะครับเรื่องรัฐราชการเนี่ย
อืม
รัฐราชการเนี่ยที่ให้อำนาจราชการและการคอร์รัปชันในระบบราชการเนี่ยมันมีเยอะ
อืม อืม
แต่โทษระบบราชการทั้งหมดมันก็ไม่ได้การเมืองมันก็มีส่วน
ครับ อืม
ทั้งสองอย่างนะครับและที่สำคัญนะครับแม้กระทั่งประชาชนเองผมขอย้อนนิดนึงนะครับ
อืม
แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนเองเนี่ยใกล้ฤดูการเลือกตั้งเนี่ย ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ย ถ้าประเทศไทยมีระบบพรรคการเมืองเข้มแข็งการใช้เงินในระบบเลือกตั้ง
ครับ
มันน้อยลงเราเลือกเพราะนโยบายจริงๆของพวกนี้มันเป็นต้นทุนที่ทำให้บ้านเมืองมันดีได้
ครับ
เราเองอ่ะประชาชนเองน่ะเราจะเปลี่ยนบ้านเมืองตัวพวกเราเองต้องช่วยกันครับ
อืม
คือธุรกิจเหล่านี้มันมากับเงินเมื่อเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นำไปสู่การเข้าสู่อำนาจการซื้อตำแหน่งการเป็นฐานของพรรคการเมือง
อืม
มันก็อยู่ได้ครับพี่น้องประชาชนทุกคนก็ต้องช่วยกันครับคุณเสกสมครับ
ครับ อาจารย์มองยังไงฮะถ้าสมมติว่าเอาของที่มันอยู่ใต้พรมเอาของสีเทาเอาอะไรทุกอย่างเนี่ยที่มันเทาๆเนี่ยเอาขึ้นมาไว้บนดินให้หมดอาจารย์มองยังไงฮะ
คือมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย
อืม
อย่างคำถามที่ถามบ่อยว่าอย่างคาสิโนเนี่ยอย่างบอลเนี่ย
อืม
ประเทศไทยควรมีแล้วหรือไม่
อืม
โทษทีนะครับถ้าควบคุมไม่ได้ถ้ามองในแง่ธุรกิจ
อืม อืม
มันก็ควรมีแต่ถ้ามองในแง่สังคมมันต้องมีมาตรการรองรับว่าถ้าเปิดจริงแล้วเก็บภาษีแล้ว
ครับ อืม
มีประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวแล้วมันต้องมีมาตรการควบคุมไม่ใช่ปล่อยเสรีแล้วมันจะเกิดแบบประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบกัญชาครับ
อืม
มันต้องมีมาตรการทางสังคมไม่ให้คนมีผู้มีรายได้น้อยไปติดการพนันมีนักพนันรายใหม่
ครับ
ซึ่งเขาก็ศึกษากันอยู่แต่ผมกลัวอย่างเดียวว่าแม้จะเปิดถูกกฎหมาย
อืม อืม
แต่อะไรคือหลักประกันว่าจะไม่มีบ่อนที่ผิดกฎหมายซ่อนอยู่
อืมอืม
ผมก็เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกัน
อืม
นะครับ คือถ้าปราบไม่ได้มันก็มีความพูดว่าปราบไม่ได้ก็ทำให้ถูกกฎหมายเสีย
อืม
แต่การถูกกฎหมายเนี่ยผมเป็นห่วงมันมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจครับ
ครับ
แต่ผมห่วงสังคม
อืม
ครับผม
ครับครับอ่ะเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าขออนุญาตรบกวนอีกนะครับอาจารย์ครับ
ครับด้วยความยินดีครับคุณเสกสมครับครับผม
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรคุณคะนะครับประธานสภาคณาจารย์ และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครินทร์ราชนครินทร์นะครับ